เมื่อดาวหนึ่งดวง ร่วงลงจากฟ้า จะมีดวงตา เกิดขึ้นมาบนโลก
เมื่อกี้เกือบหลับ
ลูกๆค่อยๆประคองนะ
เป็นเด็ก
เดินไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ
ผู้หญิง เป็นเด็กผู้ชาย ส่องแววประกาย
ในเครื่องนี้ถ่ายก็ได้หนึ่งเลย
เด็กมีความหมายเช่นดาว
นั่งเลย
พวกเราจะโต ไม่นานหรอกนะ จะอาสาเติบโตมาดูแลโลกแทน ปกป้องป่าไม้ ภูเขาแม่น้ำ ไม่มีสงครามหากทำตามความฝันของเด็ก
ยังมีพรุ่งนี้ ย่อมมีความหวัง
เด็กๆมองเข้าไปที่แววตาคู่นี้นะลูก แววตาที่หล่อเลี้ยงเลือดเนื้อเชื้อไข
อย่าทำลาย
เป็นแววตาแห่งความรัก
อย่า
ความปรารถนาดี
ไฟ
เป็นแววตาแห่งความอบอุ่น ชีวิตน้อยๆที่เคยอยู่กับเรา หายใจกับเรา ตอนนี้เป็นชีวิตที่มีแขน มีขาที่แข็งแรง มีดวงใจที่มั่นคง เด็กๆจ้องมองตา ของคุณพ่อคุณแม่ เป็นแววตาแห่งความรัก ความอบอุ่น ความบริสุทธิ์ เป็นแววตาที่ไม่มีข้อแม้แห่งความรักใดๆ เด็กๆค่อยๆเดินนะคะ และร้องเพลงเสียงดังๆได้เลยนะลูก ร้องเสียงดังๆออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้สัมผัสถึงจิตใจ ถึงความรักที่ลูกๆมีต่อคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆอย่าเพิ่งนั่งลงนะคะ ฟังสัญญาณกับมิตั๊ก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว สองมือน้อยๆ ค่อยๆประคองน้ำ และนั่งลง พับเพียบด้านขวานะคะลูก วางน้ำข้างๆตัวเอง
โลกนี้
เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยนะคะ มิมิช่วยดูหน่อยมุมนั้นน่าจะแน่นนิดนึงค่ะ มุมน้อง
กาย ไม่มีความ
น้องโซวอนนะคะ ขยับนิดนึงหน่อยค่ะมิ
ให้เพื่อนตัวใหญ่เขานั่ง
เด็กๆอย่าเพิ่งกราบนะคะ ฟังสัญญาณจากมิตั๊กก่อนนะลูกนะ
รอคิวก่อน รอก่อนลูก
เด็กๆยิ้มให้คุณแม่และจ้องมองไปที่ ใบหน้า ของคุณพ่อคุณแม่
เติบโตมาดูแลโลก
เด็กๆทุกคนพนมมือขึ้นเป็นดอกบัวตูมสวยๆ พนมมือขึ้นเป็นดอกบัวตูมก่อนนะลูกนะ
ดูเพื่อนดูเพื่อนดีเพื่อนดูเพื่อนดี ดีๆทำดี
เด็กๆถ้าพร้อมแล้ว ค่อยๆบรรจงก้มกราบไปที่เท้าสองเท้านี้ 10 นิ้วนี้ ซึ่งเป็นเท้าที่พาลูกๆมาให้มิตรมิตรดูแล เป็นเท้าแห่งความเจริญ เป็นหนทางแห่งกุศล เป็นความรักอันบริสุทธิ์ เป็นความเมตตาที่ไม่มีข้อแม้ เด็กๆเอาศีรษะจรดตรงที่ฝ่าเท้าให้เนิ่นนานที่สุดเท่าที่จะเนิ่นนานได้ เด็กๆค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาค่ะ เด็กๆค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาค่ะลูก เมื่อเงยหน้าขึ้นมาแล้ว เด็กๆค่อยๆใช้สองมือประคองขันน้ำ ที่ลูกๆเตรียมมาด้วยใจอันบริสุทธิ์และหัวใจแห่งความรักอันเปรียบยิ่ง เด็กๆค่อยๆเทน้ำ ล้างเท้าให้กับคุณพ่อคุณแม่ เทน้ำอย่างปราณีตเทช้าๆล้างให้ละเอียดเลยนะลูกนะล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ทุกพื้นที่ทุกพื้นผิวทุกซอกนิ้วด้วยความนิ่มนวล ช้าๆเป็นสองเท้าเป็นทางแห่งกุศลมีแต่ความเจริญเป็นบุญกุศลต่อตัวเองนะลูกนะ ค่อยๆลูบไล้ ค่อยๆถู ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นถึงความตั้งใจ
เขาเช็ดขาลูก
ที่ ลูกๆได้มีโอกาสตอบแทนได้มีโอกาสดูแลคุณพ่อคุณแม่ในวัยอนุบาลนี้ ค่อยๆทำนะลูกนะ
เออเช็ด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 พื้นเสร็จเช็ดขาแม่ <laughs>
ถ้าเสร็จแล้ว ค่อยๆเอาผ้าออกมาลูก ค่อยๆเอาผ้าออกมา เอาผ้าที่ลูกๆเตรียมออกมา กางออกเป็นผืนใหญ่ๆค่อยๆเช็ดค่อยๆซับ ค่อยๆนวด ทำให้ละเอียดนะลูกนะ ทุกพื้นที่ทุกซอกผิว ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความรัก เชื่อว่า ลูกๆเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ สัมผัสใจถึงใจความรักที่พ่อมีต่อลูกที่แม่มีต่อลูก ซับให้เต็มที่เลยลูกสองเท้านี่แหละ ที่เป็นสองเท้าแห่งเกราะคุ้มภัยของลูกเป็นสองเท้า ที่เป็นหนทางเป็นสองเท้าที่ส่องแสงให้ลูกทุกๆอย่าง
รอขั้นต่อไปก่อน
วันนี้เราได้มีโอกาสที่จะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ เราทำให้เต็มที่เลยนะลูกนะ ทำช้าๆทำอย่างละเอียดทำอย่างตั้งใจ เมื่อเสร็จแล้ว ลูกๆทุกคนพับผ้าให้สวยงาม พร้อมกับขันน้ำของลูก แล้วค่อยๆยื่นทั้งผ้าทั้งขันน้ำให้กับคุณพ่อคุณแม่ สิ่งนี้เป็นเครื่องหมายในการบูชาทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ ในวัยของลูกๆที่จะสามารถทำได้เป็นความรักแห่งความบริสุทธิ์ของลูกๆในระดับประถมวัยของเรา เมื่อส่งให้ลูกๆแล้ว เมื่อส่งให้ลูกๆเมื่อลูกๆส่งให้คุณพ่อคุณแม่แล้ว ค่อยๆเข้าไปสวมกอดคุณพ่อคุณแม่
คุณแม่ก็เอามาซับหน้า
และหอมคุณพ่อคุณแม่ ให้สุดพลังที่สุด ให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจที่วันนี้ได้ฝากแก้วตาดวงใจ แล้วแก้วตาดวงใจของท่านแข็งแรง สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย ทั้งความคิด ทั้งจิตใจ เด็กๆอยากบอกรักคุณแม่ อยากหอมคุณแม่ อยากกอดคุณพ่อ บอกได้เลยนะลูก วันนี้ลูกทำได้ วันนี้
มา
ลูกเป็นเด็กดี เด็กน่ารักที่สุด
เพราะวันนี้ทำดีมากเลยนะ มาแกล้งอีก
ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เก็บภาพ เก็บโมเมนต์ ที่หาไม่ได้อีกแล้วในวัยอนุบาล เป็นวันที่ซาบซึ้ง เป็นวันที่อิ่มเอม เป็นวันที่
ล้าง
ลูก
อะไร
เท้าเสร็จเหยียบเท้าต่อ
ๆมีแต่ความสุข
เอา
ล้างเท้าเสร็จเหยียบเท้าต่อ
คุณพ่อคุณแม่มีแต่ความสุข
เอาเช็ดหน้า
วิกนี้ โรงเรียนคณะผู้บริหารทุกท่านมีแต่ความสุข ในช่วงนี้ ลูกๆกอดลูกๆหอมได้เต็มที่ ไม่เฉพาะคุณแม่ที่นั่งอยู่เก้าอี้ด้านหน้านะลูก คุณพ่อสามารถยื่นแก้ม ยื่นตัวมาให้ลูกๆหอมลูกกอดได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมิกเขาถ่ายรูปฮะถ่ายรูป
ไปมาจากคนอีกแล้ว
เมื่อเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่สวมกอดแล้ว
เดี๋ยว
เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะนั่งลง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆนั่ง พับเพียบทางด้านขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่งพับเพียบทางด้านขวาเหมือนเดิมเลยนะคะ
นั่งพับเพียบอย่างเดิม
นั่งพับเพียบทางด้านขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่งพับเพียบได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงไหนนะคะของตัวเองนะคะพื้นที่ตรงไหนของตัวเอง เด็กๆนั่งเรียบร้อยหรือยังคะ คนไหนยังไม่เรียบร้อยคะลูก นั่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเด็กๆประนมมือขึ้นมาเป็นดอกบัวตูมสวยๆอีกครั้งหนึ่ง
นอนนอนนอน
พนมมือขึ้นเป็นดอกบัวตูมสวยๆเราจะบรรจงก้มกราบฝ่าเท้าของคุณพ่อคุณแม่อีกหนึ่งครั้งเอาศีรษะจรดเท้าเลยนะลูกนะกราบให้เนิ่นนานที่สุดแบบไม่แบมือนะลูกนะ น้องทอขยับไปหาคุณแม่ก่อนลูก น้องโซวอนขยับ นิดนึงค่ะลูกมุมนั้นอาจจะอันนี้นิดนึงก้มกราบให้เนิ่นนานที่สุดเลยลูก แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา แล้วกลับหลังหันมาหามิตักค่ะลูก กลับหลังหันมาหามิตักและนั่งพับเพียบเหมือนเดิมค่ะ ลูกๆมองซิว่า ข้างหน้านี้เป็นใคร นอกจากคุณพ่อคุณแม่ของลูกๆแล้ว ตลอดระยะเวลา 3-4 ปี การศึกษาที่มิสมีประจำชั้นและอดีตมิสประจำชั้นรวมทั้ง มาสเตอร์ใหญ่ มิสหวาน ได้คอยดูแลเอาใจใส่ บ่มเพาะลูกๆจนจบระดับการศึกษาระดับประถมวัย ตัวแทนวันนี้ก็จะมีมิตรประจำชั้นและอดีตมิตรประจำชั้นอนุบาล 2 พร้อมทั้งท่านมาสเตอร์ใหญ่และท่านผอ.ของเรา ที่จะ ให้ลูกๆทุกคน ที่เป็นแก้วตาดวงใจ วันนี้ มิสมาสเตอร์ทุกท่านดีใจ ที่เห็นลูกๆทำหน้าที่ของลูกๆทุกคนอย่างตั้งใจ ตั้งแต่ลูกๆยังร้องไห้ ตั้งแต่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ ยังกินไม่ได้ ยังตักเองไม่ได้ ยังหลับเองไม่ได้ มาโรงเรียนยังร้องทุกวัน มิสดูแล มิสให้ความช่วยเหลือ และลูกๆก็สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ให้ลูกๆทุกคน พนมมือขึ้นสวยๆเป็นดอกบัวตูมอีกครั้งหนึ่ง เราจะกราบขอบพระคุณ มิสทุกท่าน มาสเตอร์ทุกท่าน ที่อยู่ทั้งด้านหน้าและด้านนอก เด็กๆค่อยๆก้มกราบพร้อมกัน
เองอะไรทำไม่ดีเองอ่ะ
แบบไม่แบมือนะลูก ค่อยๆกราบ ขยับพื้นที่นิดนึงลูก ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาค่ะลูก และยังพนมมือเป็นดอกบัวตูมอยู่ เราจะมาร้องเพลง บอกรักมิสมีดบอกรักมาสเตอร์ทุกคน ขอบคุณมาสเตอร์ทุกคน มิสทุกคน ที่ดูแลลูกๆ ตั้งแต่เล็ก จนจบการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 3 เด็กๆพนมมือขึ้นเป็นดอกบัวตูมสวยๆค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ใครรักมิสมีดและมาสเตอร์บ้างคะ ใครรักบ้างพนมมือขึ้นเป็นดอกบัวตูมสวยๆ นั่งให้เรียบร้อยที่สุด น้องมัดเงยหน้าขึ้นลูกน้องมัด เราจะร้องเพลงเพลงนี้ด้วยกัน เด็กๆร้องสุดพลัง ร้อง ให้เห็นถึงความรักที่เด็กๆมีต่อมิสมีส มิสมีสมีต่อเด็กๆนะคะ ยิ้มหล่อๆ ยิ้มสวยๆ ให้กับมิสมีส
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยเหมือนลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำที่จำใจ ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
ค่อยๆก้มกราบอีกครั้งหนึ่งลูก จำไว้นะคะลูก อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม เด็กๆค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาค่ะลูก เมื่อเด็กๆเงยหน้าขึ้นมาแล้ว เด็กๆคะ เด็กๆอยากกอดมิดๆไหมคะลูก อยากกอดมาสเตอร์ อยากกอดผอ.ไหมคะ
เออไม่ตีไม่ตี
ถ้าอยากกอด ข้อตกลงของเราคือค่อยๆเดินเข้าไปกอด เราจะไม่วิ่งนะลูกนะ
เตอร์
เชิญเลยค่ะลูก จะกอด จะหอม
ไปหาไหน อ่ะ วิไปไม่รู้
กอดมิตรหวานได้ กอดมาสเตอร์ใหญ่ได้ กอดมิตรตักได้นะคะลูก ถึงวันนั้นเราจะไม่ได้นั่งซ้อมด้วยกัน
มิดแก้วอยู่นี่ กอดหมดอ่ะกอดมั่ว
หนูก็จะไม่ถ่ายก็ได้หรอกถือว่า
ฮะ ยูโรก่อน เต้ยอยู่ไหน
ทีละคนนะลูกนะทางนู้นมิตรหวาน ยังนั่งให้เด็กๆก่อนได้อยู่นะคะ
แล้วมิเอไม่กอดอ่ะ
ด้านโน้นเลยค่ะลูกด้านโน้นได้สลับกันลูกสลับกัน
ไปไหนมาแล้วอ่ะ
กอดกันลูกกอดกันกอดกันกอดกัน กอดเลยลูกกอดได้ทุกคนเลยลูกกอดได้ทุกคนกอดได้ทุกคน ถึงวันนั้นมิตรหวานยังไม่ได้ไปซ้อมกับลูกๆพี่ตั๊กไม่ได้ไปมาสเตอร์ใหญ่ มาสเตอร์ใหญ่ไม่ได้ไปซ้อมเด็กๆก็กอดได้นะลูกนะกอดได้ทุกคนเลย วันนี้ทั้งรอยยิ้มทั้งน้ำตาแห่งความสุข ปลื้มปริ่มเหลือเกินคุณพ่อคุณแม่ขา ที่ได้เห็นทั้งคุณพ่อคุณแม่เห็นทั้งลูกๆเห็นทั้งมิตรนะคะ ได้แสดงความรักสวมกอดซึ่งกันและกัน เป็นอะไรที่วิเศษเป็นอะไรที่ มีพลัง โอ้โห มิตรได้รับพลังขนาดนี้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ได้รับพลังมากกว่ามิตรอีก เป็นอะไรที่น่ารักมากเลย มิตรที่อยู่ด้านข้างมิตรมนมิตรอิงมิตรทุกท่านกอดได้ทุกคนเลยนะลูกนะกอดได้ทุกคนเลยมิตรเข้ามาลูกกอดหน่อยค่ะมาเลยค่ะ
ไปไหนครับ
มิตรเข้ามาได้เลยลูกกอดได้เลยนะคะ น่ารักอบอุ่นมากๆเลย
ภาษาไปมาสเตอร์ที่บอกว่าหลุดมาเร็ว
ไปไหน
โอ้ อบอุ่นอิ่มเอม นะคะ
เอานนท์มันไปไหน
เป็นปีที่ ลูกๆมิตรมีความสุขมากๆคุณพ่อคุณแม่มีความสุขมากๆนะคะ
อะไร เอาเข้าที่เข้าทางไง
นนท์ไปถ่ายรูปกับมิสไซ
ไปถ่ายรูปกับมิสไซ
มิสไซกับ
ค่ะเด็กๆค่ะ เราชื่นใจกันแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาชื่นใจกันอีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวให้บัณฑิตน้อยทุกคน เราจะกลับไปเปลี่ยนชุดไปดื่มน้ำแล้วเราจะกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ เรียนเชิญนั่งที่เดิมได้เลยนะคะ
มิแก้วมิแก้วไป เร็ว ไปมาเตอร์
หนึ่ง
ออมสินหลบกันลูก
บัณฑิตน้อยของเรา
สองสาม
ออมสินหลบก่อน
เอาลบกันลบกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
นอนนอนนอน
โอเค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 เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาไปทั้งแก๊งเลยทั้งแก๊ง ไปทั้งแก๊งเข้าไปใหม่
ทั้งแก๊ง
ทั้งแก๊งเข้าไปใหม่
ทุกคนหนึ่งนน
น
หนึ่งสองออมสิน น้องอ้อนน้องอ้อนนั่งลงไปลูกน้องอ้อน
เราถ่ายรูป
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เดี๋ยวเราจะตั้งแถวเลยนะคะ
เข้าไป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 
เดี๋ยวนี้ รวมคนลูกๆของเราสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวรวมคนก่อนนะคะ
ออมสินลงมาข้างหน้าลูกออมสินมาข้างหน้าไม่เห็นไม่เห็นนนอย่าบังเพื่อน หนึ่งสองสามทุกคนหนึ่งสองสาม
น่าจะเป็นภาพที่มี action ที่น่ารักที่สุดในโลกนะคะ โอเคเดี๋ยวเรียนเชิญบัณฑิตน้อย
เร็ว
ไปที่ห้องรับรองก่อนนะลูกเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันอีกครั้งหนึ่งส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะเรียนเชิญนั่งที่เดิมก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาถ่ายรูปกันแบบใส่ชุดนะคะบัณฑิตน้อยนะคะเด็กๆไปเข้าแถวเลยลูกไปเข้าแถวเลยค่ะเข้าแถวกับพี่พีทเลยค่ะ เข้าแถวก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดื่มน้ำนะลูกนะไปดื่มน้ำนะ ไปดื่มน้ำแล้วก็ใส่ชุดมาเลยนะคะ แล้วก็เอาวุฒิบัตรมาด้วยนะคะ
ไปเข้าแถว
ดื่มน้ำนะคะ ใส่ชุดแล้วก็เอาวุฒิบัตรมาด้วยนะ ในระหว่างที่
จะหาผ้าซับหน้า
รอลูกๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะก็ เมื่อสักครู่